สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Drive X ช่องที่พาทุกคนไปพบกับโลกของเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและรีวิวที่บอกทุกมุมทุกฟีเจอร์ไปจนถึงประสบการณ์ใช้งานจริงแบบจัดเต็ม วันนี้ผมอยู่กับรถแทรกเตอร์ที่หลายคนรอคอย และเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของเกษตรกรไทยมาตลอดหลายปี และตอนนี้มันกลับมาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ในปี 2026 นี่คือ Kubota L4708 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกปรับปรุงทั้งดีไซน์เครื่องยนต์สมรรถนะและความสบายแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ใครที่ใช้ L4708 รุ่นก่อนอยู่เตรียมทึ่งได้เลยครับ เพราะรุ่นปี 2026 นี้มันเปลี่ยนไปมากจริงๆ แล้ววันนี้ Drive X จะพาทุกคนไปรู้จักทุกจุดทุกองศาว่ามันดีขึ้นอย่างไรและเหมาะกับงานแบบไหนกันแน่ ก่อนอื่นเรามาดูงานดีไซน์ภายนอกกันก่อน รุ่นปี 2026 LC708 ปรับรูปทรงฝากระโปรงใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่สว่างขึ้นกว่าเดิมถึง 40%ทำงานกลางคืนได้ชัดเจนมากขึ้นตัวถังสีส้มพรีเมียมเคลือบเงาระดับโชว์รูม เนื้อสีดูสะอาดหรูขึ้นไม่ใช่แค่แทรกเตอร์แต่ให้ feel เหมือนรถใช้งานระดับโปร เฟรมภายนอกถูกเสริมจุดยึดแรงเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงรุ่นใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ผมเดินวนรอบตัวรถแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันดูสมัยใหม่ขึ้นจริงๆ โดยเฉพาะงานประกอบที่ดูเนียนตาแน่นหนา ไม่มีช่องว่างเกินจำเป็นตามส่วนต่างๆ ถือว่าเป็น LC708 ที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์นี่คือไฮไลท์สำคัญคูโบต้าให้เครื่องดีเซล 4 สูบ 47 แรงม้าแต่จูนใหม่ให้มีแรงบิดต้นดีขึ้นถึง 12%ทำให้การออกตัวลากไถลากพ่วงหรือดึงอุปกรณ์ขนาดใหญ่ทำได้ง่ายกว่าเดิมมากคนใช้งานจริงจะรู้ว่าแรงบิดต้นนี่สำคัญมาก เพราะมันช่วยประหยัดเวลาทำงานได้เร็วขึ้นและลดความเหนื่อยของเครื่องยนต์อีกด้วย ระบบระบายความร้อนก็ปรับใหม่ทำงานได้ดีขึ้นแม้อากาศร้อนจัดในบ้านเรา ช่วงทดลองสตาร์ทเครื่องผมรู้สึกได้เลยว่าเสียงเครื่องเดินเรียบกว่าเดิมมาก และลดการสั่นสะเทือนลงจริงๆ พูดถึงการขับขี่รุ่นนี้ให้เกียร์ 8 เดินหน้า 4 ถอยหลังทำงานร่วมกับระบบเกียร์ลูกใหม่ที่เข้าเกียร์ง่ายขึ้น ระยะโยกของคันเกียร์สั้นลงขับง่ายกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เวลาเปลี่ยนเกียร์ระหว่างไถหรือพรวนดินก็ไม่ต้องออกแรงมากเหมือนเดิม พวงมาลัย power ก็จูนใหม่ให้เบาขึ้น โดยเฉพาะตอนยกอุปกรณ์หนักๆด้านหน้าเช่นผานปั่นหรือโหลดเดอร์ตอนหมุนพวงมาลัยนี่แทบไม่ต้องออกแรงเลยครับ ต่อมาเรามาดูระบบ PTO และไฮดรอลิกรุ่นนี้ให้ PTO 2 ระดับทำงานได้กับงานหลายแบบทั้งไถพรวนหว่านหรือปั่นหญ้าแรง PTO สูงขึ้นและตอบสนองไวขึ้นเวลากดสวิตช์เปิดทำงานแทบไม่รู้สึกว่ามีรอยหน่วงเหมือนรุ่นเก่า ส่วนระบบไฮดรอลิกหลังจูนใหม่ให้แรงยกสูงขึ้น 10%ยกอุปกรณ์หนักๆได้สบายกว่าเดิมเช่นผานพรวน 7 จานหรือผานไถใหญ่ระดับงานไร่อ้อยบอกเลยว่าคนทำงานจริงจะรู้สึกได้ชัดเจนมาก เพราะมันช่วยลดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีมากจริงๆ พื้นที่คนขับก็ได้รับการปรับปรุงที่หลายคนอยากให้เปลี่ยน เบาะนั่งนุ่มขึ้นรองรับการสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นเยอะ พื้นที่วางเท้ากว้างกว่าเดิมทำให้ขับนานๆแล้วไม่เมื่อยเข่าและที่สำคัญมีการลดเสียงรบกวนในตำแหน่งคนขับลง ทำให้เวลานั่งขับหลายชั่วโมงไม่ล้าหูเหมือนแต่ก่อน คันเร่งแบบใหม่เหยียบง่ายมีความนิ่มและตอบสนองเท้าดีกว่าเดิมคันโยกไฮดรอลิกด้านหลังก็ออกแบบให้แบกมือน้อยลง ขยับง่ายและระยะโยกสั้นขึ้น อีกจุดหนึ่งที่ผมประทับใจมาก คือการเพิ่มระบบเซ็นเซอร์เตือนความร้อนเครื่องยนต์และแรงดันน้ำมันแบบใหม่ เซ็นเซอร์จะเตือนล่วงหน้าก่อนเครื่องมีปัญหา ลดโอกาสความเสียหายของเครื่องยนต์ในระยะยาว ถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับคนที่ใช้งานหนักเป็นประจำวันละหลายชั่วโมง ตอนนี้ผมขอเอามาพูดถึงประสบการณ์ทดลองขับจริง ผมทดสอบลากผานใหญ่7จานในพื้นที่ดินแห้งและแข็งแบบที่มักพบในไร่อ้อยช่วงแล้ง ปรากฏว่าเครื่องลากขึ้นได้ดีมาก ไม่รู้สึกว่าต้องเร่งค้างนานๆเหมือนรุ่นก่อนเกียร์ตอบสนองดีและแรงบิดมาเร็วมาก ช่วยให้ไถได้ต่อเนื่องกว่าเดิม เมื่อทดลองเลี้ยวหัวไร่ก็รู้สึกได้เลยว่าพวงมาลัยเบาจริง หมุนง่ายแม้จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ด้านหลัง ตอนทำงานต่อเนื่องประมาณ 1 ชั่วโมงอุณหภูมิเครื่องยังคงนิ่งไม่สูงเกิน ทำให้เห็นว่าระบบระบายความร้อนใหม่ทำงานได้ดีจริง ส่วนเรื่องการประหยัดน้ำมันรุ่น 2026 นี้ทางคูโบต้าเคลมว่าประหยัดขึ้นประมาณ 7%และจากการทดลองใช้งานจริงก็รู้สึกได้ว่าตอบสนองดีขึ้น ใช้รอบต่ำกว่าปกติก็ยังลากไถได้ทำให้ประหยัดน้ำมันในภาพรวมจริง ไม่ใช่แค่คำโฆษณา ถ้าให้พูดถึงงานที่เหมาะกับ Kubota L4708 รุ่นปี 2026 นี้บอกได้เลยว่ามันเหมาะกับไร่นาเกือบทุกประเภททั้งนาข้าว ไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยไปจนถึงงานฟาร์มทั่วไปเพราะมันเป็นรุ่นกึ่งใหญ่ที่กำลังเครื่องกำลังดี ไม่หนักเกินไปไม่กินน้ำมันเกินไปแต่มีแรงพอจะทำงานหนักได้ส่วนคนที่มีพื้นที่ประมาณ 30-80 ไร่บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆใช้งานได้ครบจบในหนึ่งคันจริงส่วนใครมีงานด้านขนส่งในสวนหรือทำงานร่วมกับตักหน้าก็รองรับได้ดีเพราะโครงสร้างหน้าแข็งแรงขึ้น และพวงมาลัย power เบาขึ้นเหมาะกับงาน loader สุดๆ อีกอย่างที่ผมชอบคือความง่ายในการซ่อมบำรุง ฝากระโปรงเปิดกว้างขึ้นเข้าถึงหม้อน้ำไส้กรองน้ำมันเครื่องได้สะดวกกว่าเดิม ไม่ต้องงัดไม่ต้องหมุนมุมแปลกๆทำให้ช่างและเจ้าของควบคุมการดูแลได้ง่ายขึ้น และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงไปด้วย โดยรวมแล้ว Kubota L4708 ปี 2026 ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในรถแทรกเตอร์ 47 แรงม้าที่ดีที่สุดในตลาดไทยตอนนี้เลยก็ว่าได้ พลังดีขึ้นประหยัดขึ้นทำงานง่ายขึ้น และนั่งสบายขึ้นมากเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่อยากแนะนำมากสำหรับเกษตรกรที่ต้องการรถแทรกเตอร์ที่ใช้งานได้รอบด้าน คุ้มค่าคงทนและใช้งานได้หลายปีแบบไม่ต้องกังวล และทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบเจาะลึกจากช่อง Drive X ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร และถ้ามีรถรุ่นไหนอยากให้เรานำมารีวิว ก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ